น้องมีบุญบ่มี ได้เห็นอายทางใจเพิ่น ชีวิตน้องพ่อกาเทินเจอพี่เบิร์นอยู่จังสี หาลำร้องอยู่บ่ เศร้า ก็เลยเฮ็ดให้เจ้าแปรเปลี่ยนนอใจไป รู้ตนนางว่าน้าชาย หักษาลา อยู่หลัง
เอาม้วนๆอีกหนึ่งยกจากทีมศิลปินพระเอกนางเอกค่ะ ฝากซิงเกิลใหม่ของนางเอกสาวเสียงเขียวได้เด้อพี่น้องเด้อ
เอาเด้อให้สิดังลูกตรงดังใจยังบ่อยู่น้ำตาลูไหลย่อยใจคอยไม่ไหลใจเขาอายมีแฟนไม่เฮียงหอนใจอาวรอ่อนลาผาเพียใจใจเสียอะไรเป็นห้องห้องน้ำตาอีน้องไหลไหลบ่เศร้ามีผมเก่าผิวกงน้ำลายเรื่องหัวใจก็บ่แสดงมาต่างกันเอาให้ผมเอาได้ในบ่ลองเธอเธอก็เพลงชื่อรักไทยกับทางอายปล่อยฟ้า มาลาวาสนาน้องหน่อยไผน้อสิอ้อยซ้ำสาวหมอลำนั่งรถตลอดไปงานยืนอยู่นานยามคืนยามคำผู้บ่าวก็เลยใจทลางเป็นสาวไม่มาเว้านำกับสาวหมอลำไอ้บ่อ่อนซ้อน บอกคือมาครั้งแต่ก่อนไอ้เคยสะออนนางหน้าเวทีฮอดบุญบ้านไอ้พี่ใดก็เคยได้ไปเห็นหน้าโตพี่แรงใจส่งหน้าเวทีพอโตมาฮอดปีนี้ไอ้ผัดไปมีสาวใหม่มา แทน
พี่น้องข้างหลังเป็นได้ไหนเนาะ
เจอดังแฟนมาส่งมันงามลำมาส่งแองกันแสดงมือนี้มือนี้สุขีในบ่อนอคือจังต่อทุกมาทางใจทุกอันใดอยู่ในโลกามาขาดหุ่นใจน้องกาดำใจมันเจ็บแห่งดีแห่งในเล็บพียังขึ้นสิริแนวป่าเมืองดาวลมลำหนาวผู้ยาวยาวกลางหงคนในคนที่หักกันหาดอกว่าเขาแล้วก็ติ้นใจเปลี่ยนให้เธอส่งปากก็บ่จะสมใจ เยอะไปก็น้ำตาไหลหลั่งส่งให้คนฟังในบทบาทลำน้ำตาจากมาแต่ใสไหลย้อยลงไปตะอื่นจนลืมคำคนยอมมาสมบทบาทลำแต่ใจมาช้ำไปสิมาโอ้ น้อง ขอบคุณค่ะ หัวใจส่งใจแล้วนะหัวใจส่งใจแล้วนะขยับลีลาย้อนแย่ย้อนแย่ให้ใจของไอ้มาแบ่งให้คนอื่นแย่งลืมสาวหมอลำลืมคำสัญญาเดียวกันมันหากำจำไอ้ลอยลืมสาวหมอลำผู้เคยคำหักน้องไม่ได้ผู้เคยคำหักน้องหล ยลาย เจ้าไม้ใจมีสองสองเจ้าไม้ผู้ใจมีสองตอนลำก่อนลำน้องลำบอกผู้น้องผู้ตอนละของหันหนึ่ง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 วอนเกี่ยวบ่าวพี่ชายที่เดินเป็นไปใจคนเป็นบินหมอน้องเธอบินน้องหายหมอน้องเธอบิน น้องหาย
เอามวนมวนต่อกับพระเอกหนุ่มเสียงทอง ผลงานเพลงยังไง
กินข้าวไปกินตา
ซึ่งแก่
คือประหยัดแต่
หลงคารมคำวอน มาหลอกมาวอนให้มีความหวัง ทำท่าทีเคียงข้างสนิทสนมหวานคารมลวงใจทุกครั้งที่เข้ามาก็หวังเพียงแต่ได้พอหมดความหวานน้ำตาเลยกายปากหวานจนหมดใจ จ้องมากลาย เป็นคน ครับผม บ่สมเที่ยวโทรไปเบาบ่สมเที่ยวโทรไปเบาไปคุยไปลือไปแกนเอิ้นว่าแฟนมาละแสนสอกซ้ำนำทางดอกสองบ่เห็นยานแต่มาเที่ยวเล่นบ่เป็นคือคำสัตย์เสือไปน้ำตามาไหลมาสู่มือสู่มือโอ้ยสู่มือสู่มือสู่มือโอ้ยสู่มือสู่มือจนเปื้อนแน่นบนนอนคิดถึงตอนเคียงคู่แม่พ่อก็รู้ทุกเรื่องราวปัญหา ยามที่มีน้ำตา หลั่งมาพาหัวใจ หมด ก็คนที่เคยรักกัน มาเปลี่ยนพันตัดใจให้พ้น น้ำตามารวมกินข้าวไม่ลงใจยังคงอาวรณ์ หลอกลอนใจ นั่งกินข้าวไปร้องไห้ไป เข้าคำสุดท้ายบ่ายน้ำตามาแทนคำนี้ขอกินเพื่อเจ้าสุดท้ายคนที่เป็นแฟนคำสองขอกินเพื่อจบอีกหกกินเพื่อแสนคำสาปส่งแทนกินบ่ายน้ำตา สัญญาเข้ามาเบียวสัญญาเข้ามาเบียวเรื่องข้าวเหนียวจำปาแดกตอนไปลงคอนอยู่ด้านทางผุดเมืองคงสองใสแล้วทำไมมาบอกว่าฮักกันแล้วทำไมมาบอกว่าฮักกันไปไอ้ปันมานั่งจมน้ำตาได้กินปิ้งขาใส่ลืมหน้า คนกูนกเขาสู้ข้ากูยังกันกาวาวันปากฟันยังห้องได้แต่มองสองข้างเบิ่งทางโจนั้นบ่สาวถึงผู้เบาแล้วก็ไปเป็นจอยมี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 จอยก็ปล่อยให้แม่ห่วงหานั่งโศกาน้ำตาไหลห้องหน่วยพอคนรวยละก็ลืมคนรอแนวคนบ่พอบ่คงที่ บ่คงที่ ขอบคุณครับ
หมวนกันต่อค่ะศิลปินหนุ่มมาโต้โบวัชระเตรียมใจอภัยนอง
ขอบคุณแรงใจพี่น้องเด้อ เมื่อพบทางตันอย่าดันทุรังเลยนางย้อนมาเคียงข้างมีคนที่คอยหวังดี หัวใจพี่คอยติดตามเจ้าทุกนาที รู้ข่าวคนดีพี่นี้ก็เป็นทุกข์ใจ ผู้ชายคนนั้นตัดใจจากไปแน่นอนถึงเธออ้อนวอนเขาคงไม่ย้อนคืนได้เส้นทางรักเจ้ากับเขาคงไปไม่ไกล ได้โปรดทำใจอย่าไปฝืนเกณฑ์ชะตา เจ้าเจ้าเจ้า
อยากเบิ่งผู้ร้อนเล่าอ่ะ
เห็นที่ท่าว่าเธอกับเขาสิมีเขาเป็นตังเห็นที่ท่าว่าเธอกับเขาสิมีเขาเป็นตังกำลังเป็นผู้ห่างขันข้างใส่กันเขาหมู่นั้นมีไม่ใจสองตกเป็นน้องแน่นอนคือเจ้าตกเป็นเป่าให้เขาเยียบเขายำคนที่นั่งไม่ได้เอาใจตั้งท่ารอพี่นี้ยังรอถึงเธอจะเคยทำลายทิ้งรอยขาวให้ตั้งใจก็ไปลับลายอมรับว่าเคยโกรธเคืองและแค้นกันดาเพราะเจ้าจากลาด้วยการย่ำยีหัวใจ แต่พอเห็นเธอนั้นโดนเขาหลอกความช้ำความชอบก็เปลี่ยนเป็นความห่วงใย เห็นเธอคืนคมความแค้นก็ลาลบไปเห็นเธอโชคร้ายเลยคิดทำลายซ้ำ ยังเหลือบางไอ้ความสงสารยังเห็นเจ้าเสียดายังเหลือบางไอ้ความสงสารยังเห็นเจ้าเสียดาภาวนาเสมอก็ถือแขนเกาหลังมีแต่ตั้งใจห่วงคนดีปัญหามีคิดหาทางแก่เขาทำเหยื่อที่ขอเป็นคนซอยถึงมีห้อยดำเปื้อนอาสาหลายสองหายเมื่อเขาทำลายอย่ามัวเสียใจเลยนางย้อนมาเคียงข้างมีคนที่คอยรับคืนเมื่อเขาให้เป็นสำรองว่าน้องอย่าฝืนพี่เตรียมใจยืนรอคอยน้องคืนอ้อมใจ เจ็บใจซอยหาทางแก่เจ็บใจซอยหาทางแก่เตรียมมาแพ้จะจำยำหนนอนก็จนเตรียมต้อนรับน้องเตรียมห้องเจ็บน้ำตาเสียเวลากับเขามามามาปลูกรักของเราต้นใหม่ พี่เตรีย หัวใจ อภัย น้อง ขอบคุณทุกท่านใจพี่น้องครับผม
ขอเวลาทำใจจากนางเอกแอร์พัชรี
โจไว้จักหน่อยจะคอยมาบอกได้บ่ละอายขอเวลาทำใจอย่าเฝ้าคักหลายเข้าท่าก่อนจังใดจังใดก็คงได้อยู่ด้วยกันแน่นอนให้รู้ตนผู้บ่ได้สอนหัวใจยังอ่อนบอกคำว่าลาให้รู้ตนตาน้ำมันหงยังบ่ทันแห้งยืนเวลางานแต่งอย่าเฝ้าหักแหงหลายเด้อน้องว่าขอโอกาสแน่แก่ความหักสองเฮาก่อนมามาก่อนหลอดแก่นคือโบราณว่าหักไอ้ทอฟอลืมบ่ได้ง่ายอย่าไปกาบายคนน้ำลายกับเขาผู้นั้นอย่าเฝ้าแต่งแบบกะทันหันน้องจังบ่ทันยานอกแตกตายหรือเขาอยากเห็นมันไปใจขาดอยู่ข้างพี่ชายนอนตายกำเส้นไฟ หากวันอ้ายในวันแต่งงานขอบคุณนะคะ ไปบอกเขาซะขอเวลาอีกบ่โดนดอกสร้างแค่ความเจ็บออกไว้ข้างนอกใจทรมานลบพิมพ์สายวันที่เขียนไว้ในการแต่งงานให้หัวใจของน้องก้าวผ่านความทรมานคอยหามือใหม่ ถ้าเฝ้าพักหลายถ้าน้องได้ตายสติมือนี้เจ็บย้อนเถือกอายตีคือสิดีก็เขาขาดใจ ให้อายเบิดแล้วบ่เหลือยังดอกนอกจากความตายถ้าอายยังขาน้องบ่ได้ขอเวลาให้ น้องแน่จ้า น้อย ขอบคุณรางวัลนำใจจากแม่แม่น้ำกันแล้วกันนะคะ ไปบอกเขาซะขอเวลาอีกว่าโดนดอกตั้งแค่ความเจ็บออกไว้ข้างนอกใจทรมานลบพิมพ์สายวันที่เขียนไว้ในการแต่งงานให้หัวใจของน้องก้าวผ่านความทรมานคอยหามือใหม่ถ้าเฝ้าพักหลายถ้าน้องได้ตายสติมือนี้เจ็บย้อนถึกอายตีคือสิดีก็เขาขาดใจ ให้อายเบิดแล้วบ่เหลือยังดอกนอกจากความตายถ้าอายยังขาน้องบ่ได้ขอเวลาให้ น้องแน่จ้า น้อย
ฝากผลงานเพลงใหม่จากระเบียบวาทะศิลป์ของพระเอกระเดียวพงศธร ใจคะนึงที่บึงโขงหลงฝากพี่น้องเลยนะคะเด้อ
ยืนฟังเสียงนกเสียงกาเห็นฟ้ากำลังแหวกว่ายหมดบอกกันว่าน้องหัวใจโดนหลอกน้องก็มาแล้วไงหยดน้ำตาไหล ริมฝั่งของน้อง ตายตั้งตาคอยเดือนคอยปีผ่านวัน อายมาคิดฮอดหลายพระใบนี่หมายกอดอวนองค์หวังแก้วจะคุณแห่งคงยงบึงคงโลกกลายเป็น ความ เอาฟอนหวานหวานนะ เหลือแห่งสางก็แปลงหนทั้งในใจไว้ตาไตพอได้มาหนังไก่ใจเขาหอมกันอาตะวันกระจกรังทั้งหักมาเสหลักไอ้สาวโซพี่ใส่แล้วไปไม้ไฟสอนคำคำก้อนได้ยินวอนไอ้บอกขันได้ยินแล้วก็ไอ้เที่ยวเป่าตามมา เวลาจนพระอาทิตย์คอยไป เมื่อกำดินทรายฟาดไปตกใส่พื้นน้ำแตกกระจายคือใจของแม่คนงามเห็นเกาะดอนโพตั้งโจโกนั่งเรือข้ามที่กอดกับแม่คนงามใครมาทำให้เจ้าใจแปล เรือกระแสสายน้ำพัดใจเจ้าเปลี่ยนภูเขาเนียนเนียนขึ้นมาสะได้ทางอย่าให้หัวใจลมสลายคือดังคนสานครเมืองกับพาตำนานเล่ามาลมลงเป็นเบือ คิดถึงเสียงเอิ้นอาผู้ลังกาบนคำนาคาสองเฮาเดินเฮียงกันขึ้นน้องบอกไม่ลายเมื่อของอายุซอยแห้งเด เอาผ้าหนึ่งผืนเป็นเมียบอกไกล บันฟ้า พ่อข้าเจ้าละที่นี้จากเขาก็ไปจ่อยลอยลันละก็นอกสาวมาละมาที่ไกลจากตัวแค่คนนั้นเปลี่ยนไปเห็นกกไม่ละไว้ไว้ทั้งบนลมใจพัดลอยรู้ในอยู่ผู้กองตีรังน้องแนงใจก็แบ่งเปลี่ยนเปลี่ยนคือใบไม้ไว้ไว้ บนใบเจ้าโกนาคาลอยไปน้ำตาสาวลาใจมนอยากให้ความสมหวังเพพังคิดเห็นแฟนคนเคยรักมันแต่พันเบี่ยงเบนไกลคนทำให้น้ำตาไหลจนคือใจปนลมเบิ่งแล้วเด้ ใจเสฟังเพจนตื่นใจเสฟังเพจนตื่นวันผู้เลื่อนเจ้าคืนแน่ให้น้องมาแวะเบิ่งการมานางอย่าไปสอนผู้ไม่แทนคนเป็นแฟนทางน้องอยู่เด้อแทงอยากเจอขึ้นมาสะก่อนอย่าไปรอเทฟังของโลกคือของลงบึงการมานางทั้งหัวใจคือทอดจนถึงไหวผู้อื่นลือนอนน้ำอายคือจังปีกายมาเด้อน้อง มาเด้อน้องเออ ขอบคุณค่ะ
มาคนเดียวไม่ได้มากับแฟนขอเสียงหน่อยแล้ว วันนี้ขอให้ได้แฟนกลับบ้านนะคะ เอานางเอกเช็คเก้าจากบีบุษกร
ขอบคุณพี่บีมนะคะ ขอบคุณแม่แม่บ้านเต้าด้วยนะคะ ลองซอยหน่อยเด้อ อาโลเพชรกำพาประจำก่อนการแสดงบ่ได้อยู่หลังสอดแจงรับตำแหน่งนางเอกเช็คซ น้องใส่ไม่นั่นไม่นี่อันใดดีกดไลค์บอกเขาส่งสัญญาณให้ทีมสาวเอนจิเนียร์ก่อนเริ่มแสดงไรคู่แข่งนักแสดงถ้าแต่งหน้าอยู่ก็ได้ขึ้นลำน้ำมูรับบทอยู่แค่ตอนหัวแดงหลังสามทุ่มนั่งหลบมุมฟังเขาแสดงก็มีโอกาสโชว์สังวาสออกสินออกแสงนั่งหาวันวันสอดแจงอยากมีตำแหน่งห้องลำนางเพ
เอาจ้าพี่น้องจ้า
ลำเพลินก็พ่อว่าใดลำเพลินแล้วก็พ่อละว่าใดลำลองก็พ่อว่าใดลำสังว่าใดก็พ่อได้อยู่ได้อยู่ก็เคยอยู่สีลำโอลำสินสติดีละฮิตที่อีสานอยากจ้าตาละให้ท่านซอยนุ่นสิมีบุญได้โอลำหรือบ่บอกให้ถอแรงใจเต็มที่เพื่อสิมีสิทธิ์ใด ลำลองดังเขา นางเอกเช็คเศร้าได้นั่งเงาบางเขาแสดงนักร้องมาแรงหมอลำมาแรงแบ่งคิวกันโชว์นักพวงมาลัยแบ่งร้อยแบ่งพันล้นพอตะโก ส่วนตัวเราเลี้ยงสิแบ่งเจ้ายังว้าวคำโตทั้งเธอได้แบ่งกาโมทั้งเธอได้แบ่งกาโมไว้โชว์ยังเธอเจอแล้วเสีย บอกได้ แนวใจมันประสงค์แล้วหัวใจละสวยอยู่แล้วมีแววสิลุงหรือบ่มีบ่สิมีบ่ฝากอีพ่ออีแม่สู้คำให้นำอยู่อยู่บ่เศร้าให้เช็คสาวและด้านหน้าเวทีสิได้มีและเอฟซีนำเพิ่นเอาใจไปเดินและเส้นทางบ่ลำวัฒนธรรมซอฟต์พาวเวอร์ขอยังใจรำ ไหลหลาย เด้อ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ
ห้อยกอดเทือสุดท้ายน้องโฟกัสกิติคุณปีใหม่เขมิกาค่ะ
ขอฟังเสียงคนโสดหน่อยแล้ว สุดยอดเลย อายุได้ขึ้นได้เลยจ้าเด้อ เฮ้เฮ้
ตุ่มเป็นอ่อนเปิดได้ไม่มีวัน
เอาขอดูฟ้อนสวยๆเสียงสวยๆหน่อยแล้ว
อาเซิงพี่น้องเซิง
มา ตุ้มเปอตุ้มเปอเสียงกลองเซิงดังใกล้เข้ามาอายขอ เอาหยดน้ำตา ลูกแขนหน้าเป็นครั้งสุดท้าย
ขอให้โชคดีให้อายมีคนมาสมใจ คอยกอดครั้งที่สุดท้ายจนอ่อนเมื่อตายไม่มีวัน คอยกอดครั้งที่สุดท้ายจนอ่อนเมื่อตายไม่มีวันลืม
ขอบคุณครับ
ไปกันต่อค่ะ ศิลปินหนุ่มเสียงแจ๊สเพชรพีรพัฒน์ค่ะ
ส่งท้ายครับพี่น้องครับวันที่รอคอยพิเศษพี่น้องหนาห้านเด้อ
วันที่รอยคอย
กลับเถิดที่รักที่รักให้เจ้าฝันดีฝันถึงคนนี้ที่รักเจ้ายิ่งกว่าใครฝันว่าเธอมีฉันนั้นอยู่ข้างกายคอยปลอบใจปลอบขวัญวันเจ้าละเมอหลับสักตื่นขึ้นมาหน้าตาสดใส กำลังใจจากคนไกลส่งมาให้เธอเพลงเพลงนี้คือเพลงแทนใจนะเออมอบแด่เธอให้ฟังจากคนแดนไกล คิดถึงอยู่คิดถึงเธออยู่เสมอใจมันเพ้อเหน็บหนาวลงไปข้างในกลัวคนรักคนดีเจ้าจะเปลี่ยนไปหากฟังเพลงนี้เมื่อใดอย่าเปลี่ยนใจเลยนะคนไม่ดี ฝากคำว่ารักรักรักมากับสายลมให้เอวกลมยังนึกยังคิดถึงพี่คนห่วงหาอาวรณ์เจ้ายิ่งชีวีไม่ว่าชาตินี้ชาติไหนจะไม่ลืมนางเหตุต้องจากต้องพลาดไปไกลแสนไกลด้วยจำใจเพราะจนขัดสนสตางค์ต้องอดิ้นร้อนคนควายไปทุกๆทางต้องเก็บต้องออมเพื่อนางเพื่อเอารักที่เรารอคอย คอยพี่หน่อยคอยหน่อยเถอะแม่ตาหวานขอรับมาเพียงได้ยังไงท้อถอยฟังเพลงนี้ส่งใจมาให้เลือดลอยไปนานวันที่รอคอยจะกลับมาอย่าใจคนดี เอาฟ้าพี่น้องครับ บอกคำว่ารักรักรักมากับสายลมให้เอวกลมยังนึกยังคิดถึงพี่คนห่วงหาอาวรณ์เจ้ายิ่งชีวีไม่ว่าชาตินี้ชาติไหนจะไม่ลืมนางเหตุต้องจากต้องพลาดมาไกลแสนไกลด้วยจำใจเพราะจนขาดสนสตางค์ต้องดิ้นร้อนคนพายไปทุกๆทางต้องเก็บต้องออมเพื่อนางเพื่อรักที่เรารอคอย คอยพี่หน่อยคอยหน่อยเธอแบบตาหวานขอ ความรักมันเพียงใดอย่าได้ท้อถอยฟังเพลงนี้ส่งใจไปเนื้อกลอยไม่นานวันที่รอคอยจะกลับมายาใจคนดีไม่นานวันที่รอคอยจะกลับมาอย่าใจคนดี
เอาเขาไม่ได้บ้านสัตว์
ได้ยินวางสั่นเนาะ
ขอเสียงคนยังไม่ได้เงินดิจิตอลหน่อย
มาหลายแท้
รอเฟสสอง
ก็จะถามดิจิตอลมึงมาเอาไม่ไงนี่ขึ้นซอยกูก็เนี่ย
แล้วไปยัง
แล้วนางเสียเหล็กแดงอยู่เนี่ย
เหล็กแดงในตำนานค่ะไฟดูดกับยุเหล็กแดงห้ากับก้องเหล็กแดง
เออ เออ
อะไรยาย
อ่ะขออนุญาตค่ะคุณแกเล่าผู้ใดเสียเนี่ย
กุญแจห้องกุญแจห้อง
ตัวอีหยังผู้นั้น
อันกรุงเทพก็มีเหล้าตี
จักแล้วครับเพื่อกสีเขาคือบ้านเฮ้านี่แหละเว้ย
เอากุญแจห้องผู้ใดเฮ็ดเฮียเด้อนี่
ตุ๊กตาสีดำ
ตุ๊กตาเสียกบาลนี่ยังนี่ผู้ใด
<laughs> อุลตร้าแมนหรือเปล่า
โอ้ มันจะแม่แม่ติสีดำ
อุลตร้าแมนตากแดด
ขอบคุณพี่ขอบคุณน้องขอบคุณรางวัลนำใจที่มอบกับศิลปินนานาเวที
จ้า
ขอฝากน้ำเนรูปแบบการแสดงนานาเวทีในฤดูกาลปีนี้สิ่งใดที่มันสมบูรณ์ค่ะพี่น้องเอากลับขึ้นไปแต่ว่าสิ่งใดที่มันบ่ผ่านสิ่งใดที่พี่น้องคิดว่ามันบ่เหมาะสมกับยกขึ้นมาให้กับศิลปินนะคะเพื่อที่ได้กลับไปปรับปรุงแก้ไขนะคะตีชมกันเข้ามาขึ้นจากเพิ่นบานล่ะคุณนำขา
จ้า
ตีตีดีๆนะค่ะตีบดีบอลเน้นด้าคือดีๆดิ ปากบดีบดีฮานี่กันนะ
ศิลปินของเฮาในฤดูกาลนี้นะคะอ่ะให้พี่แต้วสุกัญญา
เดี๋ยว
ฮะ
กูหูแล้วของไผ่
ของผู้ใด
ลูกมึงอีโจก
โมเมนโมเมนมันเอาเงิน
มึงไปยังไงมายังไงให้คุณเจียหาดีโจ๊ก
กุญแจค่ายบ่นี่
อันพูดไปทหารคือจอยแต่อีนี่คืออ้วนขึ้นอ้วนขึ้นแท้
มันจะแตกความงามของเปียอาลานคุณ
ค่ะ เอาเย่ฝากฝาก
ค่ะฝากผลงานเพลงฝากผลงานเพลงของนางเอกแต้วสุกัญญานะคะสามารถกดติดตามได้นะคะทางเอะภักดี Official นะครับกับผลงานเพลงที่มีชื่อว่า
สาวหมอลำลาลักค่ะ ฝากพ่อพี่น้องซอยเชียร์ซอยสนับสนุนนำเด้อค่ะเด้อแล้วก็ฝาก
อ่ามาทางนี้บัดนี้
เอาให้ฝากสักนิดติ
เออฝากสำนันอะไรเยอะฝากหลายๆอ่ามาทางนี้
โอ้ย ว่าให้ฝากจักหน่อยแน่เนาะ
ทางพระเอก
เออ
ห้อนเอ้าที่ตายกับแจ็คเด็กขนหมาหนุ่ยทางไหนมาใส่
สุดสุดจิ้งจอกเก้าหางที่
เอาฝากผลงานเพลงบักลา
เอียงยาเฝ้าเอียงคางจังร้อยดูโอ้ยเห็นพอขอบสมัยกูพ้ยแข็งได้ว่ะ
โอ้ย
ผลงานเพลงปีนี้
ใจคะนึงที่บึงโขงหลงกับฝากพี่น้องนะครับ ติดตามใน YouTube หลายแอป Spotify นะครับ แล้วก็มีแผ่นเสียงใน TikTok เรียบร้อยนะครับ ไปเล่นกันได้นะครับ
โอ้พี่น้องคือจะฟังกันเหมือนทุกคนแล้วมาที่ไอ้ใหญ่มัวมันเป็นออกเก้าสิบสองเพลงปกติฤดูกาลนี้
คือหลายแต่ครับ
เอาฝากผลงานเพลงจากของแล้วก็ฝากผลงานที่ cover น้ำให้พี่น้องไปติดตาม
ครับผมขออนุญาตฝากผลงานเพลงใหม่ครับ รักสถานหลานย่าโม ซึ่งร้องหน้าเวทีไปหลายงานแล้วแต่ว่าสิออกกันช่อง YouTube เมื่อใดกับบรูกันครับ
รอรอรอพี่น้องก็รอให้กำลังใจอยู่ ผลงานเพลงที่ cover กับหลายผลงานเพลงดิ
หลายผลงานเพลงครับเพราะว่าสิเป็นเพลงอย่างกระซังครับที่ทีมงานศิลปินทุกคนเฮ็ดออกมากครับฝากพี่น้องนะไปที่สนับสนุน support ทีมงานระเบียบวาทะศิลป์ด้วยครับ
เสียงปรบมือสัสวนะครับศิลปินของระเบียบวาทะศิลป์เนี่ยค่ะพี่น้อง
เมียนค่ะ เอาว่าเป็นการเสียเวลา
ค่ะ
หัวหน้าเฮาเก็บท้องอยากออกแล้ว
ฮะต้องไปช่วงหัวหน้าเตี๋ย
มาแล้ว
อู้เท่ากับฟ้าวเขาทำไมพี่น้องอยากเห็นหัวหน้า อ่ะขอมอบเวทีนี้มอบความมอบเขาซื้อนะครับพี่กับน้องต่อกันแล้วกันค่ะ
ขอบคุณทุกความรัก